สวัสดีครับ Member Head Flight และ Guest ทุกท่านครับ ผมนายเจมส์วันนี้รับอาสามารับใช้ทุกท่านอีกแล้ว ในรูปแบบคลิปรีวิวทาง headflight.net แห่งนี้ ผลงานคลิปรีวิวล่าสุดคือเรื่อง4แยกสำหรับตอนนี้เป็นแยกที่ 1 ครับ ชื่อเรื่องบูโกกิและทัคคาบีแน่นอนครับย่อมหมายถึงสาธารณรัฐเกาหลีใต้ครับ สาธารณรัฐเกาหลีใต้มีการปกครองแบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภา มีเมืองหลวงคือกรุงโซลสำรวจประชากรล่าสุดมี 50 ล้านคน มากเป็นอันดับที่ 25 ของโลก ใช้เงินสกุลวอล อุณหภูมิช่วงฤดูหนาวอยู่ในช่วงระหว่าง -7 ถึง -2 องศาเซลเซียส มีสายการบินแห่งชาติคือ Korean Air ครับ แบ่งการปกครองเป็น 8 จังหวัด 1 จังหวัดปกครองตนเองพิเศษ 6 มหานคร และ 1 นครพิเศษนั่นคือกรุงโซล มหานครที่เราได้ยินชื่อคุ้นหูกันก็คือปูซานและอินชอนครับ เราพร้อมกันที่ชั้น 4 ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศสุวรรณภูมิครับ บริเวณเคาน์เตอร์ row S สายการบิน Jeju Air เที่ยวบินที่ 7C2202 เครื่องออกตี 1ครับ ที่ gate D5 ช่วงเช็คอินนี้คนเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ได้มาแล้วนะครับ boarding pass boarding time คือเที่ยงคืนครึ่งครับ ที่นั่งของผมคือ 22A และนี่คือตารางการบินครับ 7C2202 อยู่ที่แถวบรรทัดรองสุดท้ายครับ เข้ามาภายใน gate นะครับก็คนเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นช่วง high season นะครับนี่คือภายใน cabin ครับเขาบอกว่าแอร์น่ารักมากเลยนะฮะน่าใสมากๆเลยนะฮะสงสัยเพราะว่าจะเป็นโลจูคิสแล้วก็สกินฟู้ดที่เขาล่ำลือกันนักหนาแน่เลยนะฮะ แอร์อัธยาศัยดีมากครับบางคนหน้าเหมือนดาราในซีรีส์เกาหลีเลยนะฮะ นี่คือ seat pitch ครับพอเหมาะกับการเดินทาง 5 ชั่วโมงนะฮะ Enjoy your flight Jeju Air ครับ นี่คือ magazine ใน flight นี้นะครับชื่อ Joy and Joy ครับ ตื่นเช้ามาแอร์เสิร์ฟอาหารเช้านะครับเป็นกล้วยนะครับขนมเค้กแล้วก็โยเกิร์ตครับ ชิมไปก็ดูวิวไปครับ ว้าวมีหิมะด้วยนะฮะ ใกล้ land แล้วนะครับ เกาหลีใต้นี่มีชื่อเสียงแล้วก็เชี่ยวชาญมากนะครับในเรื่องของการต่อเรือนะครับ เราใกล้ landing สู่ท่าอากาศยานอินชอน International Airport แล้วนะฮะ นี่คือสภาพภายใน cabin ช่วงใกล้ land นะฮะ touchdown แล้วครับ ลงมาแล้วนะครับก็จอดใกล้ๆกับเจ้า United Airlines ตัวนี้นะครับ UA สภาพอากาศนะครับค่อนข้างเย็นมากครับผมต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเลยทีเดียวนะครับลากกระเป๋าออกมาเพื่อจะไปยังเกาะนามิครับ เกาะนามินะครับเป็น มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของละครซีรีส์ชื่อดังเรื่อง Winter Love Song นะครับก็เดินทางไปด้วยเรือลำนี้นะครับข้ามทะเลสาบไปจะเห็นว่าอากาศหนาวมากจนพื้นน้ำทะเลสาบบางส่วนกลายเป็นน้ำแข็งนะฮะเมื่อโดนโครงเรือก็จะแตกออกเป็นเสี่ยงๆเลยนะฮะ มาถึงเกาะนามิแล้วนะครับมีแต่น้ำแข็งแล้วก็หิมะนะฮะ ผมเองหนาวมากนะฮะต้องเอาเสื้อโค้ทมาปิดปากปิดจมูกกันเลยทีเดียวนะฮะน้ำหูน้ำตาไหล นี่คือสภาพของเกาะนามินะฮะทุกท่านเคยไป โรแมนติกมากๆเลยนะฮะ นี่คือโรงแรมที่พักครับชื่อโรงแรมสวอนเอเมอร์นะฮะเป็นโรงแรมขนาด4ดาวนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในห้องพักนะครับสะอาดสะอ้านนะฮะ แน่นอนฮะต้องเปิดฮีตเตอร์ครับ มีจอ LCD แล้วก็ทีวีจอใหญ่ด้วย ตื่นเช้ามานะครับเราไปเล่นสกีกันนะครับที่หมู่บ้านสกี แดดค่อนข้างแรงนะครับชาวเกาหลีใต้นิยมชอบเล่นสกีนะครับในช่วงฤดูหนาว ที่ไปในวันนั้นเนี่ยก็จะมีพวกหนุ่มสาวแล้วก็วัยรุ่นนะฮะไปเล่นสกีกันมีการฝึกสอนกันด้วย ที่บริเวณแห่งนี้ก็มีโรงแรมที่พักด้วยนะฮะ จากนั้นก็ตีรถกลับเข้ามาในกรุงโซลครับ และนี่นะครับร้านขายเครื่องสำอางยี่ห้อดังนะฮะสกินฟู้ดนะฮะ ขายอยู่เกลื่อนเมืองเลยนะครับยังกับเซเว่นบ้านเราเลย และนี่คือผักกาดขาวที่เขาไว้ทำกิมจินะฮะใหญ่มากๆเลยนะฮะ ถ่ายที่ร้านอาหารนะฮะ และนี่เราก็ไปชมการแสดงเอเลี่ยนโชว์นะครับ เป็นการแสดงตลกนะฮะมี4ตัวละครนะฮะแสดงไปแล้วก็วาดรูปไปที่อยู่ด้านหลังนะฮะสวยมากๆเลยนะฮะถือว่าสุดยอดความสามารถเลยทีเดียวนะฮะที่นั่นเขาเรียกว่า Drawing Show นะฮะ ที่ป้ายสีแดงนะฮะอยู่ใกล้ตลาดทงแดมุนนะฮะ และนี่คือตลาดทงแดมุนฮะ ทุกท่านเคยไปก็จะเห็นรูปตึกเสือตัวนี้นะฮะ กลับเข้าสู่ที่พักนะฮะชื่อโรงแรม Lotte City Hotel นะฮะเป็นโรงแรมขนาด5ดาวนะฮะอยู่ใจกลางกรุงโซลนะครับนี่คือสภาพภายในห้องพัก ก็แอบไปสำรวจในห้องน้ำกันค่อนข้างสะดวกสบายไฮโซเลยทีเดียว พอดีได้มุมสวยนะฮะอยู่ตรงสี่แยกหัวมุมพอดีเลยนะฮะใจกลางกรุงโซลนะฮะก็ขอถ่ายรูปนิดนึง ตื่นเช้ามานะครับก็ไปพระราชวังเคียงบกนะฮะเป็นพระราชวังที่สวยงามมากนะฮะ อากาศหนาวมากแดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียว นึกถึงพระราชวังอิมพีเรียลที่อยู่ใจกลางกรุงโตเกียวเลยนะฮะ ก็ชื่นชมกับสถาปัตยกรรมและก็ศิลปกรรมของพระราชวังแห่งนี้นะฮะ นึกถึงซีรีส์ชื่อดังด้วยแดจังกึมนะฮะ เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วสังเกตว่า หนาวมากจนผืนน้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะฮะ ว้าวรูปนี้สวยมากๆเลยนะฮะ จากนั้นก็ไปที่หอคอยเอ็นทาวเวอร์นะครับอยู่บนยอดเขานะฮะ ชานกรุงโตเกียวโทษนะชานกรุงโซลนะฮะ เขาเรียกว่าเอ็นโซโคเรียนะฮะสูง236 เมตรนะฮะ ภายในหอคอยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ Teddy Bear Museum นะฮะ มีตุ๊กตาหมีนะฮะที่ท่านเคยเห็นกันในซีรีส์เกาหลีชื่อดังนะฮะ เจ้าหญิงวุ่นวายเจ้าชายเย็นชานะฮะนำมาจัดแสดง เป็นตัวละครนะฮะ น่ารักมากๆเลยนะฮะซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะฮะราคาไม่แพง ก็ถ่ายรูปกรุงโซลนะฮะ จากบนยอดหอคอย ผมว่ากรุงโซลนี่ก็ใหญ่พอๆกับกรุงเทพเลยนะฮะพื้นที่ ด้านล่างของหอคอยนะฮะก็จะมีชาวเกาหลีนะฮะวัยรุ่นนะฮะมาเขียนในแผ่นป้ายพลาสติกรูปหัวใจนะเป็นเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะฮะ ก็จะมีรูปแม่กุญแจติดไว้ด้วยนะฮะเป็นจากนิยายปรัมปรานะฮะบางคนถามผมว่า ผมได้เขียนไหมนะผมบอกไม่ได้เขียนนะฮะผมไม่รู้นะฮะว่าความรักคืออะไร กลับดีกว่าครับกลับดีกว่า เช็คอินที่ row G นะครับ ได้มาแล้วนะฮะ boarding pass ที่นั่ง 27B ตรงกลางนะฮะ และนี่คือเพื่อนร่วมก๊วนที่ไปด้วยกันนะครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ